สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ก็อยู่ในช่วง Beta Test นะฮะสำหรับ patch ศูนย์จุดเก้าจุดสองศูนย์ สี่ นะฮะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นคิวของ Pyromancer ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอเลือกเป็นกระเป๋าไฟพิษแล้วกันนะ เพราะว่าเทปนี้เป็นเทปที่สี่ เทปที่ห้าแล้วนะ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้กระเป๋าอันนี้มันไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่เลยฮะ เล่นไฟพิษแล้วกัน แล้วก็จะเน้นไปที่อาวุธที่แรงที่สุดสำหรับเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอ wave ที่สี่ก่อนแล้วกันว่าเราจะไปทางไหนดี เออ เอาไปทางไหนดีฮะ เพราะว่าทำไมถึงเป็น wave ที่สี่ เพราะว่ามันมี item ชิ้นใหม่เข้ามาครับ ที่ทำให้เราเล่นได้ประหลาดมากยิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวผมขอล็อกอันนี้ไว้ก่อนครับ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีดาบไม้แค่สองอันนะครับ ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นเน้น damage ไปครับ ขอให้แรงไว้ก่อนนะฮะถ้าเราไม่ซวย ซวยมากก็ไม่แพ้หรอกมั้ง หรือเปล่า โอ้โห ถ้ากระตา เอ้ย ถ้ากระทะตีวืดนี่เราแพ้เลยนะ เอานี้มาครับ เอากล้วยมา รีโลหนึ่งที ล็อกช่องไว้ ช่องบาทหนึ่ง บาทหนึ่งผมขายไฟนี้ไปแล้วกันนะ แล้วก็วางตรงนี้ เอานี้วางตรงนี้ฮะ แล้วก็เอาลูกไฟออกลูกหนึ่ง เอากล้วยวาง ไม่รู้ไหนคุ้มกว่ากันนะ ไปกันต่อครับ ชุดเกราะก็อยากได้นะไปตรงข้ามก็มีดาบไม้สองอันเช่นกัน แต่ได้ Whetstone ครบแล้วฮะ เขาอาจจะได้ Falcon Blade ได้ในไม่ช้านะ แล้ว Battle Rage ด้วย ตี ตี ดีนะเรามีฮิว ขออีกนิดนึง อีกนิดนึง อ้าว ตีไม่เข้าฮะ ตีไม่เข้าแล้วก็ตีไม่โดนด้วย อืม โอเค โอเค อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี้วางนี่ นี้วางนี่ เดี๋ยว wave ที่สามแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอหาของเก็บไว้ก่อน แล้วก็ล็อกอันนี้ แล้วก็เอานี้มา แล้วก็เอาทาน ทานออกมาวางไว้ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้าม ไอ้คนเมื่อกี้ป่ะเนี่ย ไอ้คนเมื่อกี้ป่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม เขามีฮีโร่ซอสแล้วครับ ฮีโร่ซอส แต่เรามี มีโล่หนามไง มีโล่หนาม เพราะฉะนั้นดีกรีเราจะดีกว่าหน่อยครับ เพราะว่าเขาสามารถที่จะสร้างหนามได้สี่หน่วย สี่หน่วยสะท้อนไปดิ เออ เห็นไหมโอเค เรามาเช็คกันฮะ อันแรกเป็นผลไฟของ S บัตเพลิง เขาบอกว่าสายนี้ต้องเล่นคู่กับ Burning Sword กับ Burning Blade นะฮะ ถ้าสมมุติใช้สองอันนี้จะลด stamina ในการใช้งาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็หลังจาก หก วินาทีนะฮะ เขาจะสร้าง หนึ่ง heat สำหรับ หนึ่ง เฟรม เออ หนึ่ง เฟรมก็สร้าง หนึ่ง heat ไปอีกฮะ อย่างที่สองก็คือ Smiley Wall ครับ Smiley Wall เนี่ยจะเขาบอกว่าใน garlic garlic เนาะ ไอ้ที่มัน trigger กับกระเทียมฮะ เขาจะสร้างโล่มาให้ ห้า หน่วย แล้วก็ทุกๆ ยี่สิบ โล่เนี่ย เขาจะสร้าง หนึ่ง พิษด้วยนะครับ แล้วก็อันที่สามครับ เป็น Power of Moon นะ เป็นสายเวทนะ Power of Moon เนี่ย เขาบอกว่าหลังจาก Fatigue หลังจาก Fatigue เนาะ ชุดเกราะครับ Moon Armor เนี่ยจะสร้างปิดไอสร้างสถานะปิดตาฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ Moon Shield จะสะท้อน debuff นะฮะ แล้วก็ Fatigue เมื่อ Fatigue เริ่มต้นเนี่ย เขาจะฮิวเลือดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งของ max เลือดตัวเองนะฮะ ก็ใครเสียใครไม่เสียเลือดก็น่าจะเต็มเลยทีเดียวอะ่ะ เออ แต่น่าสนใจนะเนี้ย อันนี้น่าสนใจครับสำหรับ ไอ้ข้อข้อความสุดท้าย เพราะฉะนั้น คือถึงไม่จำเป็นเรา ถึงเราจะไม่จำเป็นต้องมี เออ ไม่จำเป็นต้องมีฮะ ไม่จำเป็นจะต้องมีชุดเกราะ Moon Shield เนี่ย เราก็ได้เลือดมาฟรีๆนะครับ แล้วก็อะไรเอ่ย มีอันนี้ไม่เอาไม่เอาเราไม่ได้เล่นฮะ แล้วก็ มีกระทะ อันเนี้ยมันจะเป็นของสายพิษฮะ สายพิษ เล่นไหม อืม ต้องถามมาเล่นไหม แต่ทีนี้เราเป็นไอ้นี่ไง เราเป็นไอ้ Pyromancer ไง เราจะมาเล่นกระทงกระทะพงกระทะพิษไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเล่นทอสก่อนนะ เดี๋ยวล็อกนี้เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวรวมทอสไฟ อันนี้เดี๋ยวผมขายกระทะครับ แล้วก็ เอาไม้กวาดขึ้น เอาไม้กวาดขึ้นตอนนี้สามบาท สี่บาท สี่บาท ขออีกบาทหนึ่งขายกระเทียมฮะ ขายกระเทียม ขายกระเทียมแล้วซื้อไม้กวาด อืม อันนี้วางตรงนี้ อันนี้ล็อกนี้ไว้ครับ ทาน ทานก็มี เดี๋ยวจุดทานตรงนี้หนึ่งอัน อืม ไม่ได้ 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 เอาวางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็ อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ เผื่อ fatigue แล้วนี้วางไว้ตรงนี้ นี้วางไว้ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ เราจะเล่นคาถามังกรนะครับ สำหรับวันนี้ฮะ สำหรับวันนี้ เพราะฉะนั้น เน้นแรงเลยครับ เน้นแรง ถ้าคาถามังกรเราได้ เล่นสายน้ำแข็งด้วย มันก็น่าจะมันดีนะ จะว่าไปผมไม่ได้เล่นสายนี้จริงๆจังๆเลยสักทีนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะรวมแล้วได้คาถามังกรด้วยนะ เอ้า พูดถึงก็มา พูดถึงก็มา อยากได้ mana orb อีกอันน่ะ ได้ไหมอ่ะ ได้หรือเปล่า reload หนึ่งที มี mana มา เดี๋ยวผมล็อกอันนี้ไว้ก่อนนะ ล็อกอันนี้ไว้ก่อน แล้วก็ อืม อันนี้วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวมาจุดไฟฮะ จุดไฟ จุดไฟ อันนี้วางไว้แถวๆนี้แล้วกัน ปึ๊บ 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 อือหือ อ่า นี่วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ อันนี้วางไว้ข้างนอก ทำไมผมเอาวางไว้ข้างนอก เพราะว่า ช่วงต้นเกมเนี่ย เราจะเล่นกันถึงช่วงของ fatigue บ่อยนะฮะ พอ fatigue บ่อยเนี่ย เราจะมาลด damage fatigue ตอนท้าย มันจะได้เปรียบกว่านะครับเนี่ย ตอนนี้มันก็เร่ง fatigue ปุ๊บ เด้งขึ้นมาสีม่วง หนึ่งหน่วย <laughs> หนึ่งหน่วย แต่เนี้ยเราต้องรอนะฮะว่าถึงวินาทีที่สิบเจ็ดหรือเปล่า ปึ๊บ สิบสอง เอ้ย ฝ่ายตรงข้ามแพ้ก่อนนะฮะ อืม โอเค ได้ช่องมา หนึ่งช่องบลูเบอรี่มาครับ reload หนึ่งที มีถุงมือ แต่ผมต้องหาของที่ต้องใช้ก่อนนะครับ นี่ไง มาแล้วฮะ มาแล้ว แล้วก็ขายทอสเลยไหม สามบาท ไม่พอ ตังค์ไม่พอฮะ เดี๋ยวผมต้องรอ wave หน้าฮะ รอ wave หน้าเลยแล้วกัน แต่ผมไม่อยากเสียเวลาในการ ในการรอเลย อืม ผมไม่ชอบการรอ แต่มันต้องรอฮะ ไปกันต่อครับ ได้คาถามังกร คาถามังกรใช้สอง สอง mana ในการสร้างแล้ว เอ้ย ในการเพิ่ม damage ให้กับตัวเองนะ แล้วก็ heat ด้วยนะครับ heat สองหน่วย แล้วก็ mana สองหน่วยมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้นนี่เลยฮะ ฐานจำเป็น <laughs> ใส่ใช้ซะ ฐานจำเป็นนะใช้ซะ ตีนี่ fatigue มาปุ๊บเลือดเราเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ถือว่าโกงเลยนะ โกงเลยครับ ไอของชิ้นเนี้ย อืม เอานี้มา รวมมาก่อนครับ แล้วก็ ติ๊กตอก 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 reroll หนึ่งทีฮะ ล็อกช่องนี้ไว้ อันนี้ก็ดีฮะ อืม เพราะเราต้องการ heat ฮะ ต้องการ heat เพราะฉะนั้น อะไรก็เอามาก่อน เออ อันนี้คาถามังกรไม่ต้องใช้หนามนะครับ <laughs> ไม่ต้องใช้หนาม เราไม่ได้เล่นแส้นะฮะ เพราะฉะนั้นไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้าม โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามได้อย่างไว ได้คาถามังกรแล้วฝ่ายตรงข้าม เพราะฉะนั้น damage เขาจะจัดกว่าเรานะ จัดจ้านกว่าเราแน่ๆครับ ดูดิ ตี ตี ถูกเข้าทีไปยี่สิบห้า ขนาดเขาไม่มีอะไรเลยนะ อือหือ อย่างโกง เออฮะ แล้วก็ เมื่อมีคาถามังกรใช่ไหม เมื่อมีคาถามังกร เออ เราก็จะเล่นอันนี้ฮะ เน้นแรง เอ้า ได้ดาบ <laughs> ทำไมได้ดาบล่ะ ได้ดาบเอามาไหม อันนี้ใช้หนึ่งครับ เดี๋ยวผมเช็คดูก่อนนะ คาถามังกรเราจะใช้ stamina หนึ่งหน่วยเหมือนกันฮะ เพราะฉะนั้นผมหยิบมาแล้วก็ <laughs> หยิบมา ขายอันนี้ ขายนี้ซื้อพริกมาครับ <laughs> ซื้อพริกต้องใช้แล้วฮะ ต้องใช้แล้วครับ แล้วก็นี้วางตรงนี้ นี้วางนี้ แล้วก็อันนี้วางตรงนี้ นี้วางนี่ อือฮึ แล้วก็พริก วางไว้ตรงนี้ฮะ อ่ะ โอเค แล้วก็อัน อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ ส่วนอันนี้เก็บไว้ก่อนครับ ไปกันต่อฮะ ไอตัวนี้ยังต้องใช้มูลชิวอยู่นะ แต่ก็เอาไว้ก่อนครับ ดาบ ดาบฟอสบี เขาบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้าง สร้าง <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวดิ ทำไมฝ่ายตรงข้ามมันแรงจัง สร้างแช่แข็งฮะ ช่าง เอ้ย สร้างแช่แข็งให้กับ ฝ่ายตรงข้ามนะ อืม เอานี้มาฮะ แล้วก็เอาถ่านมาอีกเม็ดนึง ถ่านมาอีกเม็ดนึงฮะ รีโลหนึ่งทีมีล็อกอันนี้ไว้ครับ แล้วก็ อืม อันนี้มา นี้มานี่ แล้วก็ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อืม เดี๋ยวผมขอจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ โอเค จัดได้แค่นี้ครับ ไปกันต่อฮะ จัดได้แค่นี้แหละ ฝ่ายตรงข้าม โอ้โห เล่นฮีโร่ลองซอสแล้วฮะ ฮีโร่ลองซอสเขาเล่นสายดูดเลือดนะครับ สายดูดเลือด สายดูดเลือดเราตี ตี damage ขึ้น สิบแปด สิบแปด ตี mana โอ้โห กว่าจะขึ้นแต่ละหยด ตี ยี่สิบสี่ ตี ตี โอ้โห หิวขึ้นมาแล้วฮะ fatigue ขึ้นแล้วครับ ตี ตี mana เรายังไม่พอใช้ฮะ mana ไม่พอใช้ แต่ heat เราก็ยังพอได้ครับ พอได้ โอ้โห โดนร้อย โดนเป็นร้อยสี่สิบสี่ ไหนดูดิ เรา cri ด้วยนะ <laughs> cri ด้วยฮะ เรา cri ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาตี เอาไม่ใช่ นี่ไงของใช้ mana ครับมาแล้วฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ mana วางไว้ตรงนี้ เออ เอานี้วางไว้นี่ reroll หนึ่งที มีอันนี้อีกอันนึงครับ แล้วก็วางไว้ตรงนี้เช่นกันนะ แล้วก็ล็อกอันนี้ไว้ เอาไฟมาวางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อันนี้มี mana หนึ่งอัน นี่หนึ่งอันวางตรงนี้วางตรงนี้ได้อยู่ครับ ไปกันต่อฮะ mana พอแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าเรามี mana mastery แล้วครับ mana mastery เฮ้ย ถือว่าได้ได้จั่วของดีมากเลยนะ mana mastery เนี่ยเขาจะ heal เอ้ย ให้ mana สามหน่วยนะครับ แล้วฝ่ายตรงข้ามมันแรงจังวะ <laughs> ทำไมฝ่ายตรงข้ามมันแรงจัง อืม เอานี้มาครับ เอานี้มา เอานี้มา เฮ้ย หุยเกือบตก เกือบหลุดมือ เนี่ยมัน มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ แบบเวลาเราจะมาหยิบของแล้วไอเทมชิ้นสุดท้ายที่เราวางมันจะติดมือมาด้วยฮะ ระวังกันด้วยนะครับ เอานี้วางตรงนี้ อืม โอเค อันนี้วางตรงนี้ นี่วางนี่ เดี๋ยวผมต้องจัดของใหม่อีกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ไปกันต่อฮะ ตอนนี้เรามีไอเทมที่เป็น เป็นน้ำแข็งอยู่สองชิ้นแล้วนะครับ สองชิ้นแล้ว ตีฝ่ายตรงข้ามสร้างเกาะเยอะมากครับ นี่ไง สร้างเกาะใช้ใช้ยา แล้วก็เป็น Dark Lantern นะฮะ เพราะฉะนั้นเราสะสมครับ สะสม damage สี่สิบแปด แล้วครับ ตี ห้าสิบสี่ ตี โอเค เราฮิวมาเป็นร้อยฮะ ตี ขี้โกงอ่ะ ไอเทมชิ้นนี้ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง crit ไป ร้อยยี่สิบสาม ครับ อือฮึ mana เราก็ถือว่ามีพอแล้วนะ แต่ heat ตอนนี้เรามีปัญหาฮะ heat เรามีปัญหาครับ แล้วก็เดี๋ยว reroll หนึ่งที เราจำเป็นต้องใช้อะไรอีก เมื่อกี้ mana น่าจะพอแล้วมั้ง นี่ reroll เอานี้มาครับ แล้วก็ reroll เมื่อกี้กูเบิร์ดเราไม่ได้หยิบออกมาเหรอ <laughs> ใช่ไหม ผมคุ้นๆว่าผมไม่ได้หยิบกูเบิร์ดออกมาฮะ อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้ไหม อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้ล็อกไว้ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ มังกรเนี้ยมาทำไม เขาบอกถ้าสมมุติเรามี สิบห้า heat นะครับ เราจะ crit ฟรีสามที่ แต่ตอนนี้เรามี heat อยู่แค่ สิบสอง หน่วยครับ ต้องต้องการอีกสาม สามหน่วยฮะ สามหน่วยปุ๊บขึ้นมา crit ฟรีเลยครับ สามที ตี แต่ตอนนี้เรา เรายัง crit ไม่ฟรีฮะ เราต้องการดวงครับ <laughs> ต้องการดวง แล้วก็ยังเออ ยัง ยังดวงได้อยู่ฮะ ยังดวงได้อยู่ อันนี้มา reroll หนึ่งทีมีพริกอีกเม็ดหนึ่งฮะ แล้วก็อันนี้อีกอันมันล่ะ หกบาท หกบาท <laughs> เดี๋ยวผมต้องหาอย่างอื่นนะ หาอย่างอื่น reroll หนึ่งทีนี่ เอามา ตอนนี้เมื่อกี้ สิบสองไง สิบสาม สิบสี่ แล้วครับ reroll อีกหนึ่งที มี Frost Bead อีกอัน เอานี้มาฮะ เอานี้มาแล้วก็ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก อืม ตามจริงมันไม่ต้องจำเป็นอะไรเท่าไหร่นะ แถวๆเนี้ย อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่วางไว้ตรงนี้ได้ใช่ไหม ใช่ฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ เอาพริกวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เนี่ยมันวาง วางได้หมดแล้วฮะ เอานี้วางไว้ใกล้ๆกันตรงนี้ อ่ะ ตอนนี้เราต้องการ heat สิบห้าหน่วยครับ ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ฮะ สิบสี่ หน่วย แล้วก็ต้องเช็คก่อนนะครับว่าพลิกสองเมตรนี้จะ trigger ทันหรือเปล่านะฮะ ขออีก ขอแค่สิบห้าหน่วย หรือว่าผมจะเอาถ่านไว้ข้างนอกดี สิบสี่ ฮะ สิบสี่ ปุ๊บ สิบห้า แล้วฮะ คลิฟรีไหม ไม่ถึง จับไม่ทัน จับไม่ทัน เออ จับไม่ทันฮะ อืม ตี คลิไปหนึ่งที โอ้โห แล้วโล่เขามาเยอะ แล้วก็ฮิวฮะ ฮิวแรง แล้วโล่เขาเยอะมากครับ โล่เขายังไม่หมด แล้วมีกันเด้งขึ้นมาใหม่ด้วย โอ้โห โล่เขาเด้งขึ้นมาใหม่ด้วย อือหือ อย่างแสบ มาแล้วครับ ฮีทครบห้า นี่วางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็อันนี้เป็น Legion Legion ถ้าสมมุติเรามาวางไว้ตรงนี้ สามสิบ <laughs> น้องก็ชอบของแพงฮะ เอาไว้ตรงนี้แหละครับ เอาอะไรมาดี อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ เอากล้วย กล้วยมาไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเผื่อ เผื่อเขาหมด เผื่อเขาหมด อ่ะ วางไว้ตรงนี้ฮะ โอเค หมดแล้วครับ ตังไปกันต่อฮะ ของประเภทน้ำแข็งนี่มันไม่ออกมาเลยเหรอ หึ โอเค มีสิบห้าครับ คลีไปสอง สาม หมดแล้วฮะ <laughs> คลีฟรีสามทีหมดแล้วครับ ตี ตี เนี่ย ห้าสิบ ตอนนี้เรามีฮีทเท่าไหร่ เอ้ย คลีเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบสี่ฮะ คลีอยู่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อืม โอเค เรามีฮีท รีโลหนึ่งที เอานกฟินิกซ์มาไหมอะ แต่เราก็มีฮีทน้อยครับ นกฟินิกซ์ก็เลยไม่อยากจะมาใช้เท่าไหร่ฮะ แต่หยิบมาไหม หยิบมาเลยแล้วกันนะ <laughs> หยิบมา หยิบมา หยิบมาปุ๊บ อันนี้วาง วาง วาง แล้วก็รีโลหนึ่งทีฮะ ล็อกอันนี้ไว้ไปกันต่อฮะ เสียงผมนี่จะไม่มีแล้วครับ ฝ่ายตรงข้ามเล่น เล่นอะไรเนี่ย เล่นสายขี้ร้อยครับ สายคลีร้อย ปุ๊บ โอ้โห ดู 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 ดูเขาคลี ดูเขาคลี ตี ตี ขออีกที อื้อหือ เกิดใหม่ไม่ทันนะ โอเค เหนื่อยอ่ะ <laughs> ผมเล่นหลายเวฟแล้ว นี่ นี่ของดีครับ ของดี มานา มานาออฟฮะ มานาออฟของดีมากเลย สามารถที่จะสร้างมานาได้ ตอนนี้ใช้ สองจุดห้า วินาทีนะครับ มานาเราเหลือเฟือนะ ค่าฮีทเรามีแต่ ไอ้น้ำแข็งเราเนี่ยมันไม่มีฮะ น้ำแข็งเรามันไม่มีครับ ตอนนี้ผมคลีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะ อยากได้เยอะกว่านี้อยู่นะ ทั้งๆที่ของผมก็ดูแบบซื้ออิเละเขะขะมากเลย ไม่ มันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะ ตามจริงผมหยิบตามังกรขึ้นมาอีกสักหน่อยก็ดีอะ แต่เมื่อกี้ผมคลีมาแล้วแต่เขาไม่ตายไง เขาไม่ตาย เออ ตอนนี้แข่งกันไปได้กี่ กี่เกมไม่รู้เนี่ย ดูมาเจอสายคลีร้อยฮะ มาเน้นเป็นที่คลีร้อย ใช้ mana สี่หยดในการสร้าง cri เป็นเวลา หนึ่งจุดสอง วินาทีฮะ และอันนี้ก็เขาบอกว่า อ๋อ อันนี้ก็เป็น range damage เหรอ เออ ใช่คาถาเป็น range damage ด้วยฮะ เจ้ามาร์ค มาร์ควูแมนใช่ไหมมาร์ควูแมนเขาบอก range dam ranged weapon เนี่ยจะเพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ attack เร็วขึ้นนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ attack faster แล้วก็แล้วก็ค่าความแม่นยำเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เขาแทบจะถ้า cri นี่ก็ร้อยอยู่แล้วอ่ะ ดูค่า luck เขาสิ ใช่ไหมแล้วก็สายไอ้นี่ด้วยนะ piercing arrow ฮะ เล่นสาย piercing arrow ด้วยก็ จะว่าไงดี <laughs> มันมันเป็นสายหนึ่งที่ประหยัดช่องนะ piercing arrow ฮะ ถ้าสมมุติเป็นสาย Mega Cover มันก็จะต้องกินพื้นที่นิดนึงครับ แต่ก็ถือว่าดี ถือว่าดี แต่เราหาไอหา item ไม่เจอไง โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ